สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ สำหรับธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีมิถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยววันที่ แอดมินดูแล channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ สามารถรับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมนะ แล้วก็ตามแบบของ channel นี้ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ time frame คลาดเคลื่อน Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างสม่ำเสมอนะ ถ้าไม่ติดภารกิจนะคะ Instagram ท่านใดจะสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคล กดติดตามได้เลยนะ ผู้อ่านไม่ได้จะทำเป็นการค้า ก็อาจจะมีจำนวนจำกัด แล้วก็มาเป็นรอบๆ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง ถ้าท่านใดรู้สึกว่ามีข้อความจากทารอตที่ไม่ค่อยตรงไม่โดนใจก็ถือว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณ หัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นนะ คนโสดคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นหัวข้อของคุณอยู่ที่ สิบสอง ราศี คนโสดมีคลิปแรนดอมเยอะแยะมากมาย พี่คะพี่กระเด็กนะคะ เลือกรับชมตามอัธยาศัยจ้ะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Main Energy กันหน่อย ขอดู Energy หลัก แล้วก็ Energy ตัวเขาตัวคุณภาพรวมสิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมด เอาล่ะ Energy หลักยังคงเป็น Five of Coin นั่นหมายความว่า ต้องบอกว่าอาจจะเพิ่งประเด็นกันมา อาจจะเพิ่งเป็นเป็นประเด็นกันมาหมาดๆก็ได้นะ บรรยากาศค่อนข้างจะเงียบเหงาทีเดียวสำหรับบางท่าน ขอดู Energy ตัวเขาหน่อยค่ะ ตัวเขาเป็น The Moon เขาค่อนข้างเครียดไม่แพ้กันนะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ โอเค เพราะบางครั้งกล้องก็จะซูมตามใจเขา อ่า โอเคค่ะ Nine of Cups ขอดู Energy ตัวคุณ The Lover Emperor ขออีกหนึ่งใบค่ะ สำหรับธาตุลมนะคะ โอเค Two of Swords Justice Four of Cups เอาละธาตุลม ความสัมพันธ์อาจจะเพิ่งห่างกันมาได้หมาดๆหรือห่างกันมาได้สักห้าเดือนบวกลบมานะคะ หรือว่าในเวลานี้เหมือนกับ Energy No Communicate คุณอาจจะรู้ความจริงบางอย่างอะไรมากมายเกี่ยวกับตัวเขา มันทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขา ในความสัมพันธ์น่ะแน่นอน Five of Pentacles เวลาที่คุณมองย้อนกลับไปในเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันเต็มไปด้วยความเงียบเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้าง แม้ว่าคุณจะอยู่เคียงข้างเขา แต่มันก็เหมือนกับเขาไม่ได้มองเห็นในสิ่งที่คุณนะคะ ปฏิบัติต่อเขาในความรักที่คุณแสดงออกต่อเขา ดังนั้น คุณอาจจะตัดสินใจขอยุติความสัมพันธ์ แล้วก็ตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์ด้วยตัวคุณเองนะ อาจจะออกมาจากเงียบๆ ออกมาจากความสัมพันธ์แบบเงียบๆก็เป็นไปได้นะสำหรับบางท่านนะ Energy ออกมาบอกว่าคุณพยายาม move on แล้วก็พยายามที่จะไม่นึกถึงเรื่องที่ผ่านมาเพราะมันเหงานะ ความสัมพันธ์มันเหงา มันค่อนข้างจะโดดเดี่ยว รกร้างว่างเปล่าพอสมควรนะ คุณพยายามที่จะก้าวเดินต่อไปนะ ตัวเขาเองในวันนี้ก็เต็มไปด้วยความเหงา แล้วก็คิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่พอสมควร เหงาด้วยกันทั้งคู่ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ทีนี้ตัวเขาเป็น The Moon แน่นอน เรื่องราวในอดีต สิ่งที่เขาเคยปฏิบัติต่อคุณมันวนเวียนอยู่ในหัว บางทีกลางคืนเขาอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับนะ เครียดเป็นกังวลอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ Nine of Cups เขามีความหวังว่าอยากที่จะติดต่อสื่อสาร อยากที่จะได้คุณกลับมาในชีวิตอีกครั้ง อยากที่จะทำยังไงก็ได้อะให้คุณหวนคืนกลับมาเนาะ แต่มันก็เป็นแค่เพียงความคิด เพราะเขารู้ดีนะว่าการกลับมาของเขามันอาจจะไม่เป็นผล Energy ค่อนข้างเครียดค่ะ เขาคิดวนเวียนอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะกลับมาได้ จะทำยังไงคุณถึงจะให้โอกาสเขาอีกครั้ง บางทีกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันถึงขั้นเครียดจนถึงนอนไม่หลับนะ เครียดกังวลว่าจะมีวันนั้นไหม วันที่คุณจะกลับมา เขาจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันดีได้ แน่นอนเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาเนาะ หรือเขาอยากที่จะ reunion หรือว่าอยากที่จะกลับมาเป็นคนรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากที่จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ ตัวคุณเป็น The Lover Emperor และ High Priestess อืม น่าสนใจตรงที่คุณ move on มาได้ค่อนข้างนานละนะคะ The Lover ออกมาบอกว่าในเวลานี้คุณอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ และคนคนนี้เป็น soulmate ของคุณด้วย Emperor คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนนะ มีความต่างกันเยอะ อายุระหว่างคุณกับเขาอาจจะห่างกันเยอะอะไรประมาณนี้ คุณค่อนข้างมีความมั่นคงนะ แล้วก็ High Priestess ออกมาบอกว่าคุณรู้นะว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณรู้ความจริงนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เพียงแต่คุณไม่พูดก่อนหน้านี้นะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีอยู่แล้วที่ว่าอาจจะทำให้รู้สึกว่า unfaithful คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำให้ไม่น่าไว้วางใจ และตัวคุณเองก็รู้ แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะออกมาแบบเงียบๆอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะสลับกันก็ได้นะเอที่ออกมาบอกว่าคุณนิ่งพอแล้วคุณแกร่งพอ เพราะคุณเป็น Emperor และ The Lover ออกมาบอกว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจแล้วก็ได้นะคะ น่าสนใจทีเดียวเหมือนกำลังสานสัมพันธ์กับ New Love ด้วยก็เป็นไปได้นะ ทีนี้ Energy เขาจะ take action ยังไงจะมีอะไรเกิดขึ้น Two of Swords ลังเลใจค่ะ เพราะเขาน่าจะจะรู้จักคุณดีว่าถ้าคุณตัดสินใจที่จะ move on มันคือจบจริงๆนะ ดังนั้นเขาก็ยังไม่แน่ใจที่จะ take action ในการที่พยายามกลับมา แต่ Knight of Cups เนี่ยเป็นไปได้อยู่ว่าบางทีเขาอาจจะมีการพูดคุยทักทายมา เพราะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะ หักหาน้ำใจใครเนาะคุณก็อาจจะคุยกับเขาตามมารยาทแต่มันก็ energy ความรู้สึกคุณมันไม่ได้มีตรงนั้น แต่มันมีเกณฑ์ของ new love เกิดขึ้นนะความรู้สึกที่คุณมีให้เขาในเวลานี้มันก็เหมือนกับเป็นคนที่คุณเคยรู้จักนะเหตุการณ์อาจสลับกันได้เช่นเดียวกัน แต่มองดูว่าเป็นตัวคุณ นะมันก็เลยเหมือนกับคุยกันได้แค่ห่างๆนะรักษาระยะไว้ห่างๆ ทั้งที่จริงเนี่ยภายนอกดูนิ่งมากแต่เขาเครียดมากนะคงจะยังไม่ได้ take action ในเรื่องความสัมพันธ์เยอะนะ Justice บางท่านอาจจะหย่าร้างกันได้สักระยะ แล้วเขารู้สึกเสียดายคุณอยากที่ได้คุณกลับไป แต่ในเวลานี้ลังเลแล้วแหละ เพราะเขารู้ด้วยความเป็นตัวตนของคุณธาตุลมนะเวลาที่ตัดสินใจยุติแล้วก็คือจบจริงๆ เขาก็เลยยังลังเลใจในความสัมพันธ์ หรือบางท่านอาจจะรอคอยเรื่องเอกสารการหย่าให้ชัดเจนอะไรประมาณนี้อาจจะสลับกันได้เนาะหมายถึง คุณอาจจะรอคอยให้เขานะคะ ตัดสินใจเรื่องการเซ็นใบหย่าสักทีนึง แต่เหมือนเขาก็อาจจะยื้ออะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันมีเหตุว่าต้องจบแล้วมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่นะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่า Four of Cups ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แม้ว่าเขาจะพยายามกลับเข้ามา แต่เห็นไหมคะว่าคุณจะไม่ take action และคุณอาจจะไม่รับนะคะ ความรักหรือว่าไม่ตอบสนองความรู้สึกเหมือนเดิม เหมือนที่เคยเป็นอีกแล้ว ก็คงจะปล่อยให้ เขานิ่งไปเองนะ เมื่อเขารู้ว่าคุณตัดสินใจว่าจะไม่เลือกหรือจะไม่สานสัมพันธ์ต่อหรือตัดสินใจว่าจะไม่รับนะคะ Cup of Love ของคุณแล้วของเขาแล้วนั่นเองนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำด้วยนะ เหมือนในเวลานี้คุณเองก็มีคนคุย แล้วก็คุณอาจจะมีคนที่คุณถูกใจละนะ คุณจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่กับ New Karma Relationship ซึ่งเป็นความรักที่ดีในชีวิตที่กำลังจะเข้ามานะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้หรือในเวลานี้ได้เจอแล้วผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็อาจจะรอคอยการเจอเจอกันด้วยซ้ำไปสำหรับบางท่านนะ เอาละก็ออกจะเหงาๆหน่อยนะธาตุลมไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าคุณ move on แล้วแล้วคุณนิ่งมากๆทีเดียวนะ Answer of Angel ค่ะ โอเค you ready ค่ะ โอเค Big Happy Change เยี่ยมค่ะ อีกหนึ่งใบ Perfect Timing โอเค Peaceful Solution ในเวลานี้ผู้อ่านมองดูเหมือนบางท่านมีเกณฑ์เริ่มต้นใหม่แล้วแหละเนาะมี new relationship เกิดขึ้น อาจจะสับกันได้ย้ำเสมอแต่มันจากตัวคุณนะ you ready คุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งใหม่เกิดขึ้น ซึ่งมันจะนำพามาซึ่งความสุขในความรัก ซึ่ง energy มันเป็นไปทิศทางของ new love และ soulmate ที่แท้จริงกำลังจะเข้ามา ต่อเมื่อ perfect timing ระยะเวลาอันเหมาะสม คุณมีวันนั้นแน่ๆ ถ้าใครสานสัมพันธ์กันมาได้สักระยะมองดูเหมือนคุยกันนานแล้วกับ new love คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเจอกัน ถ้าเป็นชาวต่างแดนคงจะได้เจอกันในไม่ช้าไม่นานนี้ ได้ออกเดทแล้วก็มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะได้พบเจอ soulmate ในทิศทางที่ต่างออกไปเนาะ อาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนได้ หรือคนไทยด้วยกันนี่แหละอยู่ไกลกันก็มีเกณฑ์จะได้เจอเจอสานสัมพันธ์เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม แต่กับคนคนนี้ผู้อ่านมองดูว่าเหมือนคุณจะนิ่งแล้วก็ทุกอย่างมันจบแล้วจริงๆสำหรับคุณนะคะ เอาล่ะขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณ เอาล่ะค่ะ Strength คุณมีความเข้มแข็งมากๆนะ ขอให้คุณยึดมั่นในสิ่งที่คุณต้องการต่อไป เพราะมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วนะคะ Reflection ผู้อ่านมองดูคุณเรียนรู้นะจากสิ่งต่างๆที่ผ่านมาแล้วแหละ ดังนั้นการตัดสินใจนะคะกับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะก้าวเข้ามา มันคือความรักที่มั่นคงอะนะคะ มันมีความ มันคือความสุขในแบบที่คุณเฝ้ารอคอยและคุณจะเข้มแข็งมาก แล้วก็ในที่นี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้พบเจอความรักที่มันหนักแน่นมั่นคงนะคะ strong feeling deep feeling คือเป็นความรักในแบบที่ เติมเต็มซึ่งกันและกันน่ะ นี่คือความรักแบบที่คุณทั้งคู่รอคอยอะไรประมาณนี้ เอาละค่ะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณนะ ได้แล้วแหละ With God all things are possible สำหรับพระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจักรวาลหรืออะไรก็ตามที่คุณเรียกอยู่นั่นแหละนะคะที่รัก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ นะคะ มีความเชื่อและศรัทธาในตัวคุณเองเข้าไว้นะคะ สิ่งต่างๆเล็กๆเนี่ยนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยคือสิ่งดีๆที่คุณได้รับนะคะ รวมไปถึงเรื่องราวที่มันเหลือเชื่อมันก็เกิดขึ้นได้มากมายแล้ว ดังนั้นทำไมแค่เรื่องความรัก หรือการที่คุณจะได้พบเจอคู่ของคุณ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ล่ะ มันเกิดขึ้นได้แน่นอนอยู่แล้ว มีความเชื่อนะคะ ศรัทธาเข้าไว้ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนะคะ เอาล่ะโอ้ energy สวยมากๆค่ะ Have the faith to walk through new doors ค่ะ มีศรัทธาในหนทางใหม่ ประตูบานใหม่เปิดออกแล้วสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจของคุณ ออกมายืนยันว่าคุณตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณมีพระเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ support คุณอยู่เสมอ คุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง support ตัวคุณอยู่เสมอ ดังนั้นก้าวต่อไปแล้วก็อีกนิดเดียวค่ะนะ ทุกอย่างมันก็จะลงตัว ความรักลงตัว แล้วก็มีความสุขในแบบที่คุณคู่ควรที่จะได้รับนะ เป็นกำลังใจให้นะคะธาตุลม พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ